เรื่องปอบตาพวงเนี่ยปรากฏในชื่อตอน อำนาจผีปอบอยู่ในหนังสือวชิรญาณวิเศษเล่มที่แปดแผ่นที่สิบเล่าว่าตาพวงน่าจะเป็นชาวลาว ล่องแพมาขึ้นที่วัดปากฝางเมืองอุตรดิตถ์ตอนที่มาขึ้นเนี่ยก็มาอาศัยพื้นที่ว่างๆของวัดเนี่ย ปลูกกระท่อมอยู่อาศัย ในหนังสือวชิรญาณวิเศษก็บรรยายไว้เหมือนกันว่าลักษณะของตาพวงเนี่ยเป็นคนที่ผมขาวทั้งศีรษะ ผิวเนี่ยค่อนข้างเกลี้ยงเกลาผิดปกติแล้วก็มีลักษณะท่าทางค่อนข้างอาจหาญนิดหนึ่งหลังจากตาพวงย้ายมาอยู่ในชุมชนนี้ได้ไม่นานมันก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นคือมีคนสามคนป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุอาการจะเป็นอาการแบบเสื่องซึมเหงาหงอยผิดปกติขึ้นมา คนสมัยก่อนก็เลยไปตามหมอผีมาดูหมอผีบอกว่าอ๋อสามคนเนี้ยโดนปอบเข้า
นี่มันพล็อตหนังไทยสมัยก่อนมากเลยนะ
เรียกว่าหนังไทยเอามาจากเรื่องจริง พอบอกว่ามีปอบเข้าขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านก็ต้องเพ่งเล็งไปที่ตาพวง
เพราะว่าตาพวงเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่นาน ซึ่งก่อนหน้าที่ตาพวงจะมาอยู่เนี่ย หมู่บ้านของเราอยู่ด้วยความผาสุกสงบสุขดี แต่พอตาพวงมาเท่านั้นแหละ
แสดงว่าแกต้องเป็นปอบก็เลยยกพวกกันไปเผากระท่อมของตาพวงซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยชาวบ้านก็เผากระท่อมตาพวงแล้วจับตัวตาพวงไว้จะเอาไปให้ทางการสอบสวนแต่ว่าตาพวงเนี่ยหนีหายไปได้แล้วก็ไม่มีใครพบเจอตัวแกอีกเลย